มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ข่าวดีของพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวอินทรีย์ครับ ตอนนี้เตรียมรับเงิน เพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีหรือว่า ครม. อนุมัติงบประมาณแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผม ทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันในวันพุธที่ 14 กันยายน 2565 กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวนาทุกๆ ท่านนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เป็นชาวนานะครับ และปลูกข้าวอินทรีย์ ที่ได้เข้ามานะครับ ซอยกันเป็นกระบอกเสียง ซอยกันเบิ่งคลิป ซอยกันคอมเมนต์นะครับ คลิปที่ผมได้ลงไว้ เกี่ยวกับติดตามเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ปลูกข้าวอินทรีย์ เพราะว่าล่าสุดนะครับ ทางคณะรัฐมนตรีหรือว่า ครม. อนุมัติงบกลาง 1,747 ล้านบาท ส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ รับเงินชดเชยไร่ละ 15 ไร่ สร้างความมั่นคงให้เกษตรกรกว่า 1.3 แสนราย ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพิ่นได้เปิดเผยนะครับ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2565 ครม. อนุมัติงบกลางปีงบประมาณ 2565 รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น วงเงิน 1,747.90 ล้านบาท สำหรับเป็นเงินอุดหนุนเกษตรกรของโครงการนะครับ ส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ ปี 2563 ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้เสนอไป โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์กรมการข้าวนะครับ ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน มีเกษตรกรนะครับ สมัครเข้าร่วมโครงการแล้ว 58 จังหวัด 5,818 กลุ่ม รวม 130,082 ราย มีพื้นที่ผลิตข้าวอินทรีย์นะครับ รวมแล้วนะครับ 1,209,911 ไร่ โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับ จะได้รับเงินชดเชยนะครับ รายได้จากการผลิตข้าวอินทรีย์ที่ได้ผลผลิตลดลงในระยะเริ่มต้นของการผลิตระบบข้าวอินทรีย์บ่เกินไร่ละ 15 ไร่ ในอัตราตามที่กำหนดก็คือ 1. เกษตรกรที่ผ่านการประเมินตามความพร้อม หรือว่าที่ 1 นะครับ ไร่ละ 2,000 บาท 2. เกษตรกรนะครับที่ผ่านการประเมินระยะปรับเปลี่ยน หรือว่าที่ 2 นะครับ ไร่ละ 3,000 บาท และ 3 ครับเกษตรกรที่ได้รับรองนะครับมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ Organic Thailand หรือว่าที่3นะครับได้รับไร่ละ 4,000 บาท ทางด้านนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวนะครับเพิ่นได้เปิดเผยว่า สาเหตุที่จ่ายเงินชดเชยรายได้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเริ่มปีงบประมาณนั้น เนื่องจากการผลิตข้าวอินทรีย์ส่วนใหญ่จะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมของทุกปี เฮ็ดให้การตรวจประเมินระบบการผลิตข้าวอินทรีย์การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและการจ่ายเงินอุดหนุนจะแล้วเสร็จจะข้ามปีงบประมาณ อีกทั้งในปีงบประมาณ 2563 ได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปี 2564 มาแล้ว 450 ล้านบาทซึ่งบ่เพียงพอนะครับ ดังนั้นนะครับจึงจำเป็นต้องขอเสนออนุมัติงบกลางเพื่อใช้ในการจ่ายโครงการของพี่น้องที่ปลูกข้าวอินทรีย์ต่อไป และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวอินทรีย์ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบแล้วนะครับ 1,000 กว่าล้านบาทเพื่อนำเงินในส่วนนั้นนะครับมาจ่ายสนับสนุนพี่น้องที่ปลูกข้าวอินทรีย์ ดังนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้สอบถามกันมานะครับว่าให้ติดตามเงินข้าวอินทรีย์ให้แน่ถามว่าเงินข้าวอินทรีย์นะครับจะได้รับเมื่อใด ตอนนี้ขอให้พี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวอินทรีย์ก็เตรียมรับเงินนะครับหากผมมีข้อมูลจากทางรัฐบาลนะครับว่าจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องที่ปลูกข้าวอินทรีย์ได้เมื่อใดผมก็จะฟ้าวนำมาบอกกล่าวให้พี่น้องชาวนาได้รับทราบนะครับ จากนั้นจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับปีนี้ให้ได้รับโครงการให้ได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ